มา มากินข้าวกัน เราจะใส่ กระเทียมเจียวหรือว่าซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบ อันนี้ นี่ ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบ ใส่ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบ ใส่ให้มันหอมๆเอาน้ำมันออก ใส่ลงไปนิดหน่อย อันนี้นะคะคือซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบอันนี้นะตาลิซ่าแบลิซ่าสองร้อยสี่สิบกรัม ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบ แล้วก็อันนี้ที่น้ำน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ซอสอันนี้ใส่ไปตุ๋น ตุ๋นตีนไก่ ตุ๋นตีนไก่ ตุ๋นแล้วก็ ตุ๋นเนื้อเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นแล้วก็เราก็เอาน้ำมันเนี่ยมาทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ น้ำพริกเผาต้มยำตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่าเอาแบบสำหรับใส่บะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยเนี่ยอันนี้ ใส่น้ำพริกเผาต้มยำเนี่ย ใส่เติมลงไปให้มันเข้มข้น อร่อยมากน้ำพริกเผาต้มยำเอาไปทำมามาม่าต้มยำ บะหมี่สำเร็จรูปต้มยำอ่ะหรือว่า ทำมา ต้มยำกุ้งน้ำข้นหรือว่าต้มยำหัวปลาหม้อไฟ เนี่ยใช้อันนี้เลยจบเลยอร่อย เติมลงไปให้มันแบบ เป็น ต้มยำ รสชาติมันจะแบบ แซ่บ แซ่บเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ นี่เรามากินข้าว ใช้ช้อน นี่ตีนไก่เห็นไหมตีนไก่ ตีนไก่ แต่ก็มันขี้เกียจสันดานไม่ดี ตอนแรกที่มันไปซื้อเจ้านึงที่ตลาดไทยอ่ะอ้วนๆใหญ่ๆแล้วคราวนี้มันไปซื้ออีกร้านหนึ่งมันขี้เกียจเดินไงมันเหี้ย อันนี้ตีนไก่มันเล็ก มันขี้เกียจเดินมันเหี้ย เจ้าแรกวันนั้นที่มันซื้อที่ตลาดไทยอ่ะ จะแบบใหญ่แล้วอ้วนอันนี้มันไม่มีเนื้อ ตีนไก่ต้มเอง อันจุ่มซอสโคตรอร่อยสม อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม ตีนไก่ ตีนไก่ อร่อยมาก กินกับข้าวกล้อง ข้าวกล้องหุงเอง
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ฮัลโหล บอกแม่งเลยรำคาญกูกินข้าวอยู่โทรมากวน
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
มีอะไร
แล้วนางเสือ
มีอะไร
ฮัลโหลค่ะ
มีอะไร
คุณแม่ขาหนู คุณแม่น่ารักมากเลยหนูดูไลฟ์สดอยู่ค่ะ
อีสัตว์อย่าโทรมารบกวนกูอีสัตว์
ทุกๆความฝันที่เรามี
เจออุปสรรค
คนกำลังกินข้าว เลว ขาไก่ มีคนถามว่ากินอะไร <laughs> กินเนี่ยเกาเหลา อันนี้เป็นของที่แม่กินเหลืออาทิตย์ที่แล้วไงที่แม่ทำ มาม่า แล้วแม่บอกแล้วไงว่าแม่จะทำอ่ะอันนี้มาขายไง เนี่ย น้ำพริกเผาต้มยำสำหรับใส่บะหมี่สำเร็จรูปแต่ว่ายังไม่เสร็จนะปักตะกร้าอาทิตย์หน้าเพราะว่าสติกเกอร์ยังไม่เสร็จแก้อยู่ มันแก้สติกเกอร์อยู่
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
อืม ฮัลโหล ปิดเสียงเลยรำคาญ จะกินข้าวหน่อยมันโตมากวนพวกนี้เลวมาก เป็นโรคจิต ตีนไก่ อร่อยมาก น้ำพริกเผาต้มยำใส่ลงไปแล้วรสชาติดีมาก แล้วก็ใส่ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบ สองร้อยสี่สิบกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อร่อยเลย แล้วก็ตุ๋นตุ๋นตีนไก่ เนื้อเปื่อย เป็นตุ๋นเนี่ย ซอสนี่ตุ๋นเลย แล้วก็อันนี้เป็นหมูสามชั้น เห็นมันดำอย่างเงี้ยแต่มันอร่อยมาก มันอร่อยมากใช่อันนี้หมัก หมูสามชั้น มันหนุบ ใช้ซอสช่วยอร่อยเนี่ยหมัก สองขวดร้อยห้าสิบห้าร้อยมล มันจะมีสงครามโลก ครั้งที่สามปีนี้นะ เราต้องมีเครื่องปั่นไฟ มีน้ำมัน สำหรับเต็มเครื่องปั่นไฟ ไว้เสียบปลั๊กตู้เย็น ปลั๊กหม้อหุงข้าว เพราะว่าเวลามีสงครามไฟมันดับ อินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้ต้องมี วิทยุ เครื่องหนึ่งร้อยกว่าบาทแบบทรานซิสเตอร์ แต่ได้เอาไว้ฟังข่าวสารจากทางการ ห้างห้างปิดหมด เซเว่นปิดหมด ถ้าเรามีพวกนี้อยู่ในบ้าน เราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นี่แม่ตุนน้ำพริกกะปินะ สิบสองกระปุก เอาไว้กินตอนสงคราม เอาไว้คลุกข้าวกินกินกับผัก เราไม่ควรอยู่ฝั่งไหน เราไม่ยุ่ง เราอยู่กลางๆ แต่อนุทินนะสิ มันไปเซ็นให้ อเมริกา มาสำรวจแร่ rare earth ในไทย ถึงเวลามันไม่ต้องถามเราหรอกมันบุกมาเลย ก็เหมือนที่มันบุกไปเวเนเห็นไหม มันบุกไปเวเน มันก็บริการ ของประธานาธิบดีเวเนซุเอลา ตายไปตั้งเป็นเป็นพันคนเลย แล้วมันก็ยึดน้ำมันไป เพราะว่าประเทศมันอ่ะ กำลังล้มละลาย มันกำลังจะไปยึดกรีนแลนด์ เพราะกรีนแลนด์มีแร่ rare earth มากที่สุดในโลก ของไทยเรามีแร่ rare earth ที่ศรีสะเกษ กับน้ำมันก็ก๊าซที่เกาะกูด มันก็เลยอยากได้ อาวุธของจีนสู้ของมันไม่ได้นะอเมริกา ใครไปเข้าหาจีนมันบุกมัน เวเนมันไปจับมือกับจีนไง เมื่อกี้มีคนถามนะหันกล้องให้ดูแบบไม่กินอะไรมันไม่เห็นไง กินจนจะหมดแล้วค่อยมาให้ดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นี่ลูกชิ้นเห็นลูกชิ้นหรือเปล่าตีนไก่กินไปหมดอันนี้ข้าวกล้อง อันนี้หมูสามชั้นอันนี้ก็ เบคอนหมู เนี่ยใช้อันนี้หมักหมดเลยซอสโคตรอร่อย แล้วก็ใส่ซอสหอมเจียวเนี่ย เออแล้วก็ใส่ น้ำพริกเผาต้มยำเนี่ยอร่อยมาก ใส่ขึ้นช่ายลงไป อร่อยมากคุณผู้ชม รสชาติดีมาก ส่วนที่ผ่านมาที่ เวเนซุเอลา มันใช้อาวุธของจีนไง มันโดน อเมริกาถล่ม ส่งทหารเข้าไปหมื่นคน ถล่มภายในสองชั่วโมงจบ อาวุธที่ซื้อจากจีนต้านอะไรไม่ได้เลย ตรวจจับอะไรไม่ได้เลย เพราะตอนนี้อเมริกามันกำลังลำบาก ประเทศมันล้มละลาย เพราะว่ามันไป เอาเงินน่ะไปช่วยยูเครนรบกับรัสเซีย จนหมดตัว ทรัมป์มันก็เลยเอาคืน ใครที่ไม่เชื่อฟังมันอ่ะ ไปจับมือกับจีนเนี่ยจะโดนกำจัดหมด เพราะนั้น เราอยู่เฉยๆเราอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับจีน คือไม่เข้ากับฝ่ายใด เข้าแล้วเดี๋ยวเราลำบาก อันนี้สั่งเข้ามากินนะ แข็ง แข็งยิ่งหาย ไม่ได้ทำเอง ไม่อร่อย ของเราทำเองอร่อยแล้วหมักเข้าเนื้อ แล้วเนื้อมันนุ่ม อันนี้มันแข็ง น้ำเนี่ยเดี๋ยวเก็บ เก็บไว้พรุ่งนี้มากินต่อได้จะแช่ช่องแข็ง แม่ประหยัดมาก ทุกคนต้องอย่าประมาทซื้อเครื่องปั่นไฟไว้ทุกคน มีเงินก็ไปซื้อทองไว้ทองมันจะขึ้นถึงหนึ่งแสน บาทละหนึ่งแสน อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวย แม่ต้มเองนะ วันนั้นได้สี่สิบถุงถุงละแปดบาทตกถุงละแปดบาท แล้วก็เอาไปแช่ช่องแข็ง เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา ใส่น้ำร้อนลงไป ใส่น้ำร้อนลงไป สี่สิบถุงเนี่ยก็กินวันละสองถุง แก้ร้อนในเพราะว่าแม่กินเผ็ด มันจะชอบร้อนใน เราก็ผสมน้ำร้อนเพราะมันเป็นน้ำแข็งไง ผสมน้ำร้อนให้มัน ไม่ให้มันเป็นน้ำแข็งจะได้กินได้ ถ้ารอมันละลายมันเสียเวลามันไม่ สี่ชั่วโมง เนี่ยแม่ก็ผสมน้ำร้อนอย่างนี้ ตอนที่แม่เดินทางช่วงปีใหม่แม่ก็เอาไปกินที่รถ เนี่ย สิบถุง จนกระทั่งเดินทางกลับ สามวันครึ่งอ่ะกินหมดเลยสิบถุงไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ตามเซเว่นแม่งกินแล้วปวดท้อง นี่คุณผู้ชมดูเนี่ย เนี่ยเก๊กฮวย อันนี้เก๊กฮวยนะคะเก๊กฮวย ใช้ชีวิตอย่างประหยัดใช้ชีวิตอย่างสมถะ เพราะว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นเนี่ย เราจะลำบาก ยานอกมันจะแพงมาก เราต้องมีสมุนไพร ยาฝรั่งมันแพง มันนำเข้าไม่ได้ไงมันแพงมันขาดแคลน